สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับ มาในฟีล มาในโหมด <laughs> ปลูกดอกไม้ครับพี่น้อง ได้ดอกไม้มา หลังจากไปหาหมอตามนัดมานี่ครับ ได้ดอกดาวเรืองนะครับ พี่น้อง ดอกอีหยังเนี่ยก็บ่รู้ชื่อครับ นี่งามงาม แม่บ้านเพิ่นก็เลือกมา มีหลายครับ นี่ สีเหลืองๆ นี่ครับพี่น้อง ว่าสิปลูกหม่องนี้ครับ ที่จริงก็ปลูกบานไม่รู้โรย รอผลมันหลายแล้วครับพี่น้อง สิเปลี่ยนแปลงให้เป็นดอกไม้สีงามๆเหลืองๆบัดนี้
หน้าหนาวแล้วต้องใส่ดอกไม้
แถบนี้ นี่ หน้าหนาวสิปลูกดอกไม้ครับพี่น้อง นี่ อันดับแรกรองก้นหลุมก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวนี่แหละครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นดาวเรืองครับพี่น้อง ดาวเรืองแบบช่อใหญ่ครับพี่น้อง เอาไปถุงมือ นี่ครับพี่น้อง สวยงาม ระวังรากขาด ครับพี่น้อง นี่ โอ้ย ปลูกมื้อเดียวเป็นดอกเลยครับพี่น้อง ทันใจ นี่ โอ้ย เฮ็ดเป็นร่องน้ำดีๆ นี่ ปุ๋ยนี่ผมก็ผสมกับขี้งัวแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ย สิให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนสิลงมือปลูก นี่ อันนี้ก็ปลูกไปละ บ่ค่อยงามครับพี่น้อง ว่าสิเอาออกพร้อม อันนี้ก็พริก พริก เป็นกระเพาะก็กินบ่ค่อยได้ปานใดดอก ก็เลยบ่ค่อยปลูกนี่ครับ อันนี้เริ่มแก่แล้วครับผม บานไม่รู้โรย มีหลายสี สีโอรส สีม่วง เต็มครับพี่น้องพุ้นนะ โลนครับพื้นครับ กองกัน อันนี้เรียกว่าต้นคริสต์มาสครับ ผมเอามาปลูกทีแรก ต้นน้อยๆ บัดนี้ท่วมหัวแล้วครับพี่น้องนะ นี่ โอ้ ดอกไม้ อยู่ในโหมด อยู่ในโหมดดอกไม้ นี่ครับพี่น้อง อ่ะ บาดนี้ ตั้งกล้องไว้ปลูกนะครับ จะปรับดีๆ เราจะตั้งกล้องสูงๆ ทึบ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เราก็สิกดนี่ต่อ เสียงเล็กน้อยเข้ากล่องซะแล้วบ่เนาะ โอ้ย ไปปิดเสียงก่อน นี่พี่น้อง จำได้แล้วหนึ่งหลุม โอเค ไป อีก ปลูกทีรถครับพี่น้อง
ดอกเล็กๆได้
ปลูกสลับกัน
ห่างกัน
เสียงมันจะมันดำเนี่ย
ดาวเรืองรุ่งเรือง
เดี๋ยวสิพากเสียงเอาด้วยครับพี่น้อง อยู่ไกลโพด บ่ค่อยได้ยิน ดาวเรืองปลูกไว้กันแมลงได้ด้วย เพราะว่าแมลงมันเหม็น มันเหม็นกลิ่น อันนี้ก็เอาออกเลยไม่สนใจแล้ว ออกละ ต้นไหนบ่งามก็เอาออกพี่น้อง มันห่างโพดบ่เนี่ย คือมันต้นใหญ่ดีเลยเนาะ แถวหนึ่งเอาไปอีก สามแถวเลย ดินดำดีอยู่พี่น้อง ยอด
ขี้วัวเลย ก้อนใหญ่ไม่ต้องใส่
เอาไม่โอเคเลย อันไหนก้อนใหญ่ก็ไม่ต้องใส่ ก้อนให้มันเล็ก นี่ครับ สวยงามมากเลย ฮะ เอา เดี๋ยวไปปิดน้ำแป๊บหนึ่งครับ สีแดงเริ่มต้นเลย ครับพี่น้อง อย่างงาม ต้นต่อไป สลับสี ม่วง สีม่วงครับพี่น้อง เห็นบ่ ครับ เดี๋ยวขยับกล้อง ปึ๊บ เป็นสีม่วงครับ เอาปุ๋ย คอก รองก้นครับรองก้นหลุมเด้อนะ ก้นหลุมเป็นปุ๋ยคอก ปึ๊บ เขาแกบนะคุณ มันแกบเนาะขอบ ใช่
เปิดไฟ
เห็นคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้ยสุดยอดตัดขอบด้วยสีขาว เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกรอบนะครับ ตอนไปก่อน เกลี่ยให้มันเสมอ เวลารด สองหลุมครับพี่น้อง
ส้ม
ต่อไปสีแดง
สีแดง
ครับ
สีแดงปิดท้ายดีกว่า
สีแดงปิดท้ายครับ สีนี้ยังไม่เห็นลงเลย
ไหนสีส้มเหรอ สีโอรส
สีโอรส ครับพี่น้อง นี่ป้าลงไป เดี๋ยวเราไปหาที่ ลง เดี๋ยวถ่าเบิ่งรีวิวอีกรอบนะครับพี่น้อง มันสิยาวโพด นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ปลูกเรียบร้อยแล้ว ผมสิมารีวิวให้เบิ่ง นี่ครับ สีแดงครับพี่น้อง สวยงามมาก ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ มุมกว้าง สีแดง ดาวเรืองสองต้น ครับ นี่สวยงาม รอชมตอนที่บานและโตนะครับผม โอเคนะครับ